สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะเมย์นะคะมาพาทุกๆคนนะคะ มารีวิวร้านลูกปัดกาดหลวงนะคะ หลายคนจะสงสัยว่าเอ๊ะร้านลูกปัดกาดหลวงเนี่ยทำไมต้องบอกว่ากาดหลวงนะคะ เพราะว่าร้านเรานะคะจะตั้งอยู่ที่ตลาดวโรรสนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าปากซอยของหน้าร้านนะคะ จะเข้ามาทางเดี๋ยวเราจะพาเดินเดินมาตั้งแต่หน้าปากซอยเลยนะหลายๆคนจะได้แบบรู้ว่าเออมาอยู่ตรงไหนนะนี่ก็เป็นหน้าร้านของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะลองเดินออกไปดูนะคะ ว่าร้านเราอยู่ตรงไหนเนาะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นซอยตลาดม้งนะคะ ในนี้ก็จะมีร้านขายเสื้อผ้าชนเผ่านะคะ แบบชนเผ่าม้งนะคะ มีหลายอย่างเลยนะคะ ทาง <coughs> หน้าร้านอ่า เสื้อผ้าชนเผ่ากะเหรี่ยง ชนเผ่าม้งนะคะ หลายหลายที่เลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเรา อย่างนี้แม่อธิบายให้ฟังอ่าของเรานะคะจะตั้งอยู่ที่ตลาดวโรรสนะคะ แล้วก็อยู่โซนด้านหลังนะคะ โซนด้านหลังเนี่ยจะเป็น โซนอ่าอย่างนี้ อันนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเรามาจากทางท่าแพนะคะ เราจะเห็นว่าเลี้ยวเข้ามานะคะ มันจะมีป้ายว่าตอกเหล่าโจ้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเราเดินมาอย่างนี้นะคะจืดอ่ะเราจะเห็นร้านร้านทองอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ตรงสามสามแยกเนาะร้านทองแม่บุญเรืองนะคะ แล้วก็หน้าปากซอยนะคะ จะมีเนี่ยค่ะ ร้านอ่าเนี่ยร้านตรงนี้จะชื่อว่าร้านฝ้ายทองนะคะ แล้วก็ตรงนั้นจะเป็นร้านทาเมลนะคะ เป็นร้านกาแฟเนาะแล้วก็ฝั่งตรงข้ามจะเป็นร้านเชียงใหม่พลาสติกนะคะ จะมีซอยเล็กๆอยู่ตรงนี้ค่ะลูกค้า อ่า จะมีซอยเล็กๆอยู่ตรงนี้นะคะ ซอยนี้จะเป็นซอยที่เราจะเดินเข้าตลาดม้งได้นะคะ ถ้าสังเกตดีๆมันจะมีป้ายแต่โดนบังไปแล้วนะคะ เนี่ยเขาก็จะขายของประมาณนี้นะคะ สุดอ่าสุดท้ายซอยนะคะ จะเป็น สุดท้ายซอยนะคะ จะเป็นตลาดม้งค่ะ แต่ว่าวันนี้เขาปิดเนาะตรงนู้นเลยค่ะ จะเป็นตลาดม้งนะคะ นี่ก็จะเป็นในซอยนี้ค่ะ จะมีร้านขายอุปกรณ์ เต็มไปหมดเลยนะคะ ฝั่งขวามือก็จะเป็นร้าน ป้าบัวนะคะ ที่ขายผ้าเมืองผ้าฝ้ายเนาะแล้วก็ร้านลูกปัดคือร้านนี้นะคะ แล้วก็ นี่ ร้านลูกปัดนะคะจะอยู่ตรงข้ามกับร้านลูกปัดกะเหรี่ยงนะคะ แล้วก็ตรงนู้นจะเป็นร้านฝ้ายทองนะคะ นี่ร้านเราจะอยู่ตรงนี้นะคะ จะมีของเยอะๆไปหมดนะคะ ทางเข้าของร้านนะคะ จะมีสองฝั่งเนาะเดี๋ยวให้พาดูฝั่งนี้นะคะ กับ อีกฝั่งหนึ่ง นะคะ ที่เป็น เคาน์เตอร์นะคะ เดี๋ยวเมย์จะพาเดินดูนะคะ ว่าที่ร้านเราขายอะไรบ้างนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดหาไม่เจอนะ สามารถปักหมุด location ค่ะได้จาก ใน Google เลยก็ได้ค่ะ หรือว่าแอดไลน์มาที่ ไลน์ ไอ ดี เนาะ